อันนี้นะครับอาหารกระป๋องเอามาให้น้องๆด้วย ไม่ใช่แค่เสบียงพวกผมอย่างเดียวนะครับที่พามากินในป่าเนี่ยของ น้องหมาก็เอามาด้วยนะครับผมเนี่ยต้องขอบคุณ พี เอฟ ซี นะครับผม พี เอฟ ซี หลายๆท่านเลยที่ส่งหัวอาหารแล้วก็อาหารกระป๋องให้เด็กๆนะครับ ที่นี่ผมก็เอามาให้น้องๆกินนะครับผม เขาก็เหมือนเรานี่แหละเวลาเหนื่อยๆในป่าเนี่ย ก็อยากกินของอร่อยนะครับได้กินแล้วรู้สึกว่าสดชื่นนะครับมีแรง สีขาวหิวนมไหม เดี๋ยวให้กินข้าวนะให้กินนมก่อนเอาเอา สีขาวชอบกินเอากินไปเอาให้อิ่ม เดี๋ยวจะมีอาหารกระป๋องให้กินอีกเข้าใจไหมพักหน่อยก่อน นี่ เห็นไหม ของอร่อยเนี่ย <laughs> ของทุกอย่างที่อยู่กับเราอ่ะการบำรุงรักษาสำคัญที่สุดเลยนะครับเป็นหัวใจหลักเลยผมอยู่ในป่าทุกครั้งเนี่ย ผมจะเน้นเรื่องความสะอาดเขานะครับผมให้เขาแบบพร้อมใช้ตลอด อาวุธจะดีขนาดไหนนะครับผม ต้องหมั่นทำความสะอาดดูแลเขา ถ้าเขาสะอาดดูดีนะครับผม เขาก็จะดูแลเราดีนะครับก็เหมือนกับเรานี่แหละตัวเราดีเขาก็ดีนะครับผม ทุกอย่างดีอะไรก็เรียบง่ายหมดนะครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่ป่าเช่นเคยนะครับผมหลังจากจบภารกิจนะครับพวกผมก็ นี่แหละก่อไฟ ต้มน้ำน้ำร้อนนะครับ กินกาแฟ กินน้ำขิงนะครับนี่ น้ำขิงที่ พี เอฟ ซี ส่งมาให้เป็นวันที่สดใสหน่อยนะครับวันนี้ ฟ้าครึ้มๆเหมือนฝนจะตก เป็นปกติของสามจังหวัดนะครับช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูฝนแล้ว ก็จะกางเต็นท์ไว้ตลอดนะครับเพราะว่าถ้าฝนมาเราจะเอาไม่ทัน ที่นี่ ถ้ามืดมานี่เตรียมตัวเลยนะครับผม จะตกทันทีเลย วางจากภารกิจนะครับก็มาต้มน้ำนะครับกินกาแฟ ผ่อนคลายกัน ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆท่านเลยที่ส่งของกินอร่อยๆมาให้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกของกินนะครับปลาส้มกุนเชียง หลายอย่างนะครับผมมีฟักทองด้วยนี่ ฟักทองก็ต้มกินเป็นบางส่วนนะครับเพราะว่าต้มใส่หม้อต้มไม่หมดก็เหลือไว้ ต้มใส่น้ำตาลกินกัน นี่นะครับ กินในป่าช่วงฝนตกนะครับบรรยากาศชื้นๆหน่อย ก็จะย่างข้าวโพดนะครับเนี่ยเห็นไหม นี่ก็เป็น มันมันเทศนะครับผม นี่อร่อยมากเลยนะครับผมย่างสุกแล้วเหลืองมากเลย ให้ดู ย่างสุกแล้วนะครับนี่ เห็นไหมเนื้อเหลืองน่าทานมากนะครับนี่ อุ่นๆเลย อ่า หวานมากครับ อือหือ อร่อยมากครับ หวาน ชีวิตป่าก็อยู่ง่ายๆนะครับผม นี่ แขกพิเศษครับผม ท่านหมีขาว นอนอยู่เฝ้าทั้งคืนเลยนะครับนี่ มานอนป่าด้วย นานทีปีหนนะครับที่จะได้เห็นหมีขาวมานอนป่า ปีหนึ่งนี่จะได้เจอสักประมาณ สามสี่ รอบนะครับไม่ได้มามามาบ่อยเหมือนตัวอื่นนะครับ เป็นช่วงอารมณ์เขาเหมือนกันนะครับ นู่นเมียนปลาก็นอนอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมติดข้างอยู่นะ มองไม่เห็นนะครับบังกล้องอยู่ นี่ผมก็มาป่าผมก็เตรียมอาหารมาให้เขาด้วยนะครับผม นี่ อันนี้นะครับอาหารกระป๋องเอามาให้น้องๆด้วย ไม่ใช่แค่เสบียงพวกผมอย่างเดียวนะครับที่พามากินในป่าเนี่ยของ น้องหมาก็เอามาด้วยนะครับผมเนี่ยต้องขอบคุณ พี เอฟ ซี นะครับผม พี เอฟ ซี หลายๆท่านเลยที่ส่งหัวอาหารแล้วก็อาหารกระป๋องให้เด็กๆนะครับ ที่เหลือที่ฐานก็จะคลุกหัวอาหารให้แล้วก็นำมาป่าด้วย ให้น้องๆได้กินดีอยู่ดีนะครับผม นี่ผมก็เอามาให้น้องๆกินนะครับผม เขาก็เหมือนเรานี่แหละเวลาเหนื่อยๆในป่าเนี่ย ก็อยากกินของอร่อยนะครับได้กินแล้วรู้สึกว่าสดชื่นนะครับมีแรง นี่ เขานอนอย่างนี้เขาก็เป็นยามอย่างดีเลยนะครับ ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆมาใกล้นี่จะเห่าตลอดเลย ขอบคุณ พี เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับที่ส่งของกินทุกๆอย่างเลยมาให้พวกผมไม่ว่าจะเป็นอาหารของน้องๆนะครับน้องๆหมาเนี่ย ทั้งอาหารเม็ด อาหารกระป๋อง แล้วก็ มีผลไม้สดอะไรนะครับหลายอย่างเลยนี่เหมือนของพี่หนิมนะครับพี่หนิมเชียงรายก็ส่งเนี่ย ข้าวโพดมันเทศฟักทอง แล้วก็มีของกินปลาส้ม มีปลาส้มมีแหนมมีขนมมีหลายๆอย่างนะครับส่งมาให้ นี่ พี่สานะครับนี่ก็ส่งมาให้ด้วยพี่สา นะครับ หลายท่านครับผม หลายท่านเลย มีแต่ของอร่อยๆนะครับของจำเป็น ขอบคุณกำลังใจ แนวหลังนะครับส่งมาให้แนวหน้า พวกผมทุกคนก็จะ ใช้ของให้คุ้มค่าและเกิดประโยชน์ที่สุดนะครับ นี่เหมือนมันย่างข้าวโพดย่างไว้ก็ย่างไว้เดี๋ยวก็เพื่อนๆก็มากินนะครับผมใครหิวก็มากินกัน น้องๆก็ได้กินดีอยู่ดีนะครับ มานอนป่าด้วย นี่นะครับมีความสุขอยู่กับเด็กๆ นี่ขนมเดี๋ยวเอาขนมให้เด็กๆกินก่อน หมีขาวหิวนมไหม เดี๋ยวให้กินข้าวนะให้กินนมก่อนเอา เอา <laughs> ชอบกินขนมนะครับ เมียนปร๊ะเมียนปร๊ะ หลับเลยเอา มา เมียนปร๊ะนี่นอนไม่สนเลยนะครับผม ให้ดู นู่น ให้ดูนะครับผม นู่น เมียนปร๊ะนะครับ นอนไม่สนเลยเมียนปร๊ะ เมียนปร๊ะเอา กินนมไหม เมียนปร๊ะไม่สนนะครับผม กินอิ่มแล้ว นอน อย่างเดียว ไม่ค่อยสนโลกนะครับผม เมียนปร๊ะนี่จะไม่ค่อยสนโลกนะครับผมจะนอนอย่างเดียว นอกจาก นอกจากว่า ตื่นขึ้นมาหิวนะครับก็จะมากินเอง เอาไม่กินก็ให้หมีขาวกินก็ได้เอา หมีขาวชอบกินเอากินไปเอาให้อิ่ม เดี๋ยวจะมีอาหารกระป๋องให้กินอีกเข้าใจไหมสักหน่อยก่อน นี่ เห็นไหม ของอร่อยเนี่ย <laughs> วันนี้ก็อยู่ป่าแบบง่ายๆนะครับผม ทุกครั้งก็นี่แหละผมก็จะมานั่งเล่นกองไฟอุ่นๆก่อไฟไว้น้องๆก็มานอนรอบกองไฟนะครับ อุ่นกัน ก็เหมือนเรานะครับผมเวลาอยู่ที่หนาวๆที่ชื้นๆน่ะ กองไฟสำคัญเลย เป็นเหมือนหัวใจเลยนะครับผมมีประโยชน์ทุกอย่างเลยทำกับข้าวหุงข้าวต้มน้ำกินกาแฟ ให้ความอบอุ่น ร่างกายเรานะครับผม ทุกครั้งที่อยู่ในป่านะครับผมสำคัญมากเลย อาวุธยุทโธปกรณ์ของเรานะครับ ต้องดูแลอย่างสม่ำเสมอนะครับเปรียบเสมือนกับหัวใจของเราเลยนะครับเนี่ย เขาต้องพร้อมใช้งานแล้วก็ดูสะอาดตลอดนะครับ เพราะว่าเขาเป็นเหล็ก ข้อเสียของเขาคือว่าถ้าโดนน้ำหรือโดนความชื้นนะครับสนิมจะขึ้น น้ำมันแห้งก็ไม่ดีนะครับผม ผมนี่จะดูแลตลอดเลย สำคัญมากนะครับ เป็นสิ่งที่เรา บกพร่องไม่ได้เลยนะครับเนี่ย วันนี้ก็จะมาทำความสะอาดนะครับง่ายๆอยู่ในป่านี่แหละ อืมน้ำมันอยู่ในป่าก็ต้องติดตัวตลอดนะครับผม แปรงเนี่ย ไว้ทำความสะอาด ก็ไม่ยุ่งยากนะครับผมของเราเองของใช้เราเอง นี่ก็มีผ้าติดตัวผืนเล็กๆอาวุธปืนชนิดนี้คือ เอ เค หนึ่งศูนย์สี่ นะครับผม มีหลายท่านสงสัยถามมาหลายท่านเลยนะครับว่า เอ เค หนึ่งศูนย์สี่ เนี่ยใช้กระสุนขนาดไหน เอ เค หนึ่งศูนย์สี่ นะครับ เป็น ปืนของรัสเซียนะครับรัสเซียผลิต ใช้กระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง คูณ สามสิบเก้า นะครับ ใช้กระสุนชนิดเดียวกับ เอ เค สี่สิบเจ็ด นะครับผมชนิดเดียวกันเลย ต่างกันก็แค่รุ่นนะครับผม เป็นรุ่นใหม่ ทันสมัยกว่านะครับ ตระกูลของ เอ เค เนี่ยดีทุกรุ่นเลย รุ่นก่อนๆนี่จะเป็นไม้นะครับเนี่ยประกับอะไรก็จะเป็นไม้แต่รุ่นใหม่ๆเนี่ยจะจะออกแบบมาใหม่นะครับผม อาวุธสมัยใหม่ก็เป็น โพลิเมอร์นะครับผมไม่เหมือนรุ่นก่อนๆรุ่นก่อนๆก็จะเป็นไม้ แต่เนื่องจากว่าทุกวันนี้ไม้ก็เริ่มหายากแล้วนะครับ ทรัพยากรบนโลกเราก็เริ่มหมดนะครับเริ่มมีน้อย ก็เปลี่ยนมาใช้เป็นโพลิเมอร์แทนนะครับโพลิเมอร์ก็ดีอย่างนะครับผม ออกแบบมาได้ดีมากเลย อาวุธ เอ เค นะครับทุกรุ่นเลย ประสิทธิภาพดีมากเลยนะครับผม อยู่ในป่าสมบุกสมบันนะครับผม อยู่ในทุกภูมิประเทศภูมิอากาศนะครับ ระบบเขาดีมากนะครับนี่ วันนี้ผมก็จะมาทำความสะอาดเขานะครับผมอยู่ในป่า อาวุธทุกอย่างนะครับผมเครื่องมือทุกอย่าง ถูกออกแบบมาดีผลิตมาดีดีขนาดไหนถ้าเราไม่ดูแลรักษาบำรุงรักษานะครับผม ก็จะเป็นเหมือนกับท่อนเหล็ก ท่อนเปล่านะครับ ถ้าเขาใช้การได้ ก็ดีนะครับแต่ถ้าเขาบกพร่องใช้การไม่ดี ติดขัดนะครับ จะเป็นอันตรายกับเรานะครับผมฉะนั้น ของทุกอย่างที่อยู่กับเราอ่ะการบำรุงรักษาสำคัญที่สุดเลยนะครับเป็นหัวใจหลักเลยผมอยู่ในป่าทุกครั้งเนี่ย ผมจะเน้นเรื่องความสะอาดเขานะครับผมให้เขาแบบพร้อมใช้ตลอด เขาเป็นเหล็กครับอยู่ในภูมิประเทศที่ว่าป่าดิบชื้นอากาศชื้นน่ะสนิมจะขึ้นง่ายนะครับสำคัญเลยน้ำมันเนี่ยจะไม่ขาดนะครับนี่ น้ำมันที่ผมมีอยู่เนี่ยผมติดตัวตลอดนะครับผมแต่งทำความสะอาดด้วย นี่ครับ ผ้าด้วยนะครับผม ผมก็จะ ทำความสะอาดเขาหน่อย เขาเหมือนเสมือนหัวใจของเราเลยนะครับผม พูดง่ายๆว่า เมียนะครับผมนี่ ผูกพันยิ่งกว่าครอบครัวนะครับมากกว่าลูกเมียอีกติดตัวเราตลอดทำงานอยู่ที่นี่ หลายปีนะครับผมใกล้ชิดกว่าเมียเลยเมียนี่นานๆกลับไปหานะครับ แต่เขานี่อยู่กับเรายี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผม ไปไหนมาไหน ก็ติดตัวไปด้วยนี่สามจังหวัดนะครับเป็นพื้นที่สนาม อาวุธจะดีขนาดไหนนะครับผม ต้องหมั่นทำความสะอาดดูแลเขา ถ้าเขาสะอาดดูดีนะครับผม เขาก็จะดูแลเราดีนะครับก็เหมือนกับเรานี่แหละตัวเราดีเขาก็ดีนะครับผม ทุกอย่างดีอะไรก็เรียบง่ายหมดนะครับ วันนี้ก็จะทำความสะอาดเขาหน่อย อาวุธที่เคยใช้มานะครับผมก็มี M เอช เค นะครับแล้วก็ เอ เค ผมเคยใช้มาดีทุกอย่างนะครับผม ดีทุกขนาด แต่ที่ประทับใจที่สุดก็ เอ เค นะครับผม ชอบมาก ชอบเวลา การทำลายล้างของเขานะครับเวลาเราเวลาเรายิงเขาเนี่ยเสียงจะแบบ ถึกมากครับผม เวลายิงออกแต่ละนัดเนี่ยเสียงแบบเร้าใจมากนะครับผม หัวใจเราเนี่ยเต้นตามเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะทำความสะอาดหน่อย เคลียร์ก่อนนะครับผม จับถือทุกครั้งก็ต้องถอดแมกกาซีนก่อนนะครับผม เพื่อความแน่ใจ ว่าอาวุธของเราปลอดภัยนะครับ ต่อไปก็ เปิด safe นะครับ เอ เค เนี่ยถ้าเราไม่เปิด safe นี่ขึ้นลำไม่ได้นะครับผม ต้องเปิด safe ก่อน เปิด safe ก่อนนะครับถึงจะขึ้นลำได้ ผมเคลียร์ไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ เพื่อความแน่ใจก็จะเคลียร์อีกนะครับเพื่อให้มั่นใจ ดึง คันรั้งนะครับผม สามสี่ครั้งนะครับเพื่อความมั่นใจว่า ในรังเพลิงเขาเนี่ยมีลูกกระสุนติดอยู่ไหม ดึงนะครับผม ดึงให้แน่ใจเลยนี่ แล้วก็ จับดูนะครับผม ให้ส่องดูข้างในว่ามีไหม ส่องในรังเพลิงก่อนเลยนะครับผม นี่ในรังเพลิงไม่มีนะครับผมปลอดภัย แล้วก็ปล่อยลูกเลื่อนคืนนะครับ ปลอดภัยนะครับผม เหนี่ยวไกไปในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับ อืม ปืนปลอดภัยนะครับ ขึ้น safe ไว้เหมือนเดิม ขั้นตอนง่ายๆก็ทำความสะอาดก่อนนะครับผม ใช้แปรงปัดก่อนนะครับ
เป็นยังอีก
บางคนว่า เอามาทำความสะอาดในป่าเนี่ย ไม่กลัวชิ้นส่วนหายเหรอ เราไม่ต้องไปถอดละเอียดขนาดนั้นนะครับถ้าไม่จำเป็นจริงๆอยู่ในป่าเนี่ยก็มีวิธีนะครับในการดูแลรักษาถ้าให้มั่นใจจริงๆก็ปูผ้านะครับผมปูผ้า แล้วก็ถอดก็ได้แต่ว่าไม่จำเป็นผมจะไม่ค่อยถอดนะครับ ปัดฝุ่นออกก่อน สำคัญเลยฝุ่นนะครับเนี่ย ได้ยินเสียงนกนะครับในป่าธรรมชาติหน่อย เสียงรถก็มีนะครับผมเพราะว่าตรงที่อยู่เนี่ยเป็น เส้นทางหลักนะครับตัดผ่านตรงนี้ไป รถก็จะวิ่งผ่านนะครับได้ยินเสียงพวกผมก็มาดูแลรักษาความปลอดภัยนะครับ นี่ เราก็ไม่ต้องถอดนะครับผมดูแค่ ผิวเผินเขาข้างนอก ตรงไหนที่มีช่องว่างก็ส่องเข้าไป ส่วนมากก็จะมีฝุ่นมีทรายนะครับกระเด็นเข้าไป ทรายที่สำคัญเลยทำให้เขาติดขัดง่ายนะครับ อืมได้แล้วแหละขนาดนี้ เราก็ดูตามร่องเล็กๆนะครับ มีไหม ศูนย์อะไรเขาก็ดูดีๆนะครับศูนย์ไม่จำเป็นเลยเพราะว่าต้องใช้เล็งนะครับ ต้องดูให้มั่นใจเลย ว่าช่างใช้งานดี สังเกตด้วยว่าชิ้นส่วนบางอย่างน่ะหลุดหายไหม ถ้าหลุดหายนี่แย่เลยนะครับผม แต่ว่าส่วนน้อยนะครับที่ชิ้นส่วนเขาจะหลุดหายเพราะว่าเขาออกแบบมาอย่างดีเลย เป็นอาวุธที่ ทรงพลังและมีประสิทธิภาพมากเลยนะครับนี่ คนออกแบบมาเก่งมากๆเลย เสร็จแล้วก็หยอดน้ำมันนะครับ น้ำมันเนี่ย ติดตัวไว้ตลอดเลยไม่ขาดนะครับ อืม ตรงบริเวณที่เป็นสปริงหรือเป็นข้อต่อน่ะ น้ำมันในหยอดเข้าไปเลยนะครับผม เขาเป็นเหล็กสนิมจะเกาะง่าย ถ้าหยอดเยอะก็ไม่ดีนะครับน้ำมันเนี่ย ข้อดีข้อเสียเหมือนกัน
ยอดแล้วออกข้างเขา
ถ้าเราหยอดหยอดแค่พอดีนะครับถ้าหยอดเยอะเกินเนี่ยควันควันจะเยอะนะครับเวลาเราใช้งาน
ยอดจะล้น
<laughs> เพื่อนบอกว่าใส่น้ำมันเยอะเกินนะครับผม ล้นออกเลยเวลาเราสะพายจะเปื้อนเสื้อผ้านะครับจะเยิ้ม แต่ดีที่สุดน้ำมันนะครับผมมีไว้ติดไม่ขาดเลย ดีมากเขาจะ ช่วย ให้ระบบหล่อลื่นดีนะครับ ได้แล้วแหละขนาดนี้ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับข้างในก็ ถอดง่ายๆ แต่ถ้าอยู่ป่าเดี๋ยวไม่จำเป็นจะไม่ถอดนะครับผมจะดูแค่ชิ้นส่วนที่เขา โดนน้ำโดนอะไรนี่แหละ ได้ ตัวเราดีนะครับผมทุกอย่างก็ดีหมดนะครับ วินัยสำคัญเลย ถ้าเรามีระเบียบนะครับ มีความสะอาดของใช้เราทุกอย่างก็จะสะอาดดีตามนะครับ ทุกอย่างแหละที่อยู่รอบๆตัวเรา ก็เหมือนกับตัวเราเองนะครับ ผมอยากเน้นเรื่องความสะอาดมากนะครับทุกอย่างเลย ทำให้เรามั่นใจนะครับ แล้วก็แมกกาซีน แมกกาซีนก็เป็นโพลิเมอร์นะครับผมดีหน่อยสนิมไม่ขึ้นแต่จะเป็นส่วนที่เป็นเหล็ก ตรงขอบท้ายเขานี่แหละเนี่ย ตรงตูดเขาเป็นเหล็ก ก็จะมีสนิมขึ้นก็เนี่ย ไม่ต้องมองข้ามนะครับผมหยอดน้ำมันหน่อย อืม แรงปัดปัดน้ำมันให้ซึมเข้าเนื้อเหล็กนี่ โอเคได้ครับผม ใส่แม็กเข้าไปคืนนะครับผม อยู่ที่นี่ก็ต้องพร้อมใช้ตลอดนะครับ อยู่ในป่าเนี่ยต้องพร้อมใช้ตลอดนะครับผม ทำความสะอาดเสร็จแล้วผมก็จะขึ้นลำไปเลยนะครับ อยู่ที่นี่สนามนะครับผม เราจะพร้อมใช้ตลอดเลย การขึ้นลำก็ต้อง เปิดเซฟกันนะครับแล้วก็ ขึ้นลำนะครับผม ดึงคันรั้งถอยหลังแล้วก็ปล่อยไปเลย พร้อมใช้งานแล้วนะครับ นี่พร้อมใช้งานแล้วกระสุนอยู่ในรังเพลิงแล้วนะครับผมเซฟไว้ โอเคนะครับผมพร้อมใช้ แล้วก็เก็บอุปกรณ์นะครับผม วันนี้ก็เดี๋ยวจะให้อาหารน้องๆก่อน ผมก็ยังไม่ได้กินข้าวนะครับผมเมื่อกี้ก็กินมันไปหัวหนึ่งก็อยู่ท้องแล้วแต่ว่าน้องๆเนี่ย ยังไม่ได้กินข้าวเพราะว่าเขากิน มันไม่เป็นนะครับ เขากินผักมันเราไม่ได้ ผมก็จะเอาอาหารกระป๋องนี่แหละที่เตรียมไว้นะ ให้น้องๆนะครับผม กินแค่บรรเทาไปก่อน ให้อาหารเด็กๆนะครับผม นี่ครับให้อาหารเด็กๆก่อน เอา ให้กินคนละกระป๋องเลย เตรียมมาในฐานเลยนะ ให้เข้าไป ให้พี่ใหญ่ก่อนเอา เสร็จแล้วก็เมียนปร๊ะ คนละกระป๋องเลยเอา อันนี้ก็มีน้ำ
มาแล้ว
เดี๋ยว เอากินไป
ฝั่งไหนที่เขาเคลือบอยู่กำนันฝั่งนี้ที่เคลือบนะ ใช่ไหม
กินไป
เออฝั่งนี้ไม่ได้เคลือบนะ
ให้อาหารเด็กๆอิ่มแล้วนะครับผม เด็กๆก็กินอาหารอิ่มแล้วนะครับ ดู มืดครึ้มมานะครับผม ฝนก็จะมาแล้ว เดี๋ยวจะได้ไปเตรียมของเตรียมอะไรเก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเก็บเต็นท์อะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ